นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ทำนายรักซาตานจอมหื่นตอนที่ ยี่สิบหก ทันทีที่ริมฝีปากของทั้งคู่ผละออกจากกัน ไพลินก็ยังหอบหายใจ เธอซบหน้าลงกับอกเขาเหมือนจะฝากตัวและฝากใจ แฟรงก์กอดร่างบอบบางนุ่มนิ่ม พลางแนบชิดให้เธอรับรู้ได้ถึงความต้องการต่อตัวเธอที่เขามีให้อยู่ตลอดเวลา แม้ไม่อยากจะอยู่ห่างกาย แต่เขาก็ต้องยอมรับว่าเขามีสมาธิในการทำงานเพิ่มมากขึ้น และยังมีใจจดจ่อเพราะอยากจะกลับบ้านมาพบเจอเธอ จนอยากจะเร่งเวลาทำงานให้เสร็จเร็วๆ เขาลูบไล้เนื้อตัวนุ่มนิ่มบนรถที่กำลังขับกลับไปยังบ้านเธอ เธอช่างหอมกรุ่นอยู่ในอ้อมกอดของเขา อาทิตย์หน้าเราจะไปล่องเรือกันนะจ๊ะ เตรียมตัวด้วยล่ะ ไพลินค่อยๆมองเขาอย่างเต็มตา และนึกออกเพราะเขาเคยพูดถึงเรื่องเรือเมื่อคืนนี้กับเพื่อนๆของเขา เรือสำราญน่ะหรอคะ เขายิ้ม อยากไปเที่ยวหรือเปล่าเขาถามเสียงแหบพร่านิดๆ ปรับเบาะให้เอนนอน จนเหมือนเธอได้นอนอยู่บนเรือนร่างของเขา อยากไปสิคะ ลินไม่ได้เที่ยวลงเรือมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยมัธยมแน่ คราวนี้เขายิ้มอย่างเอ็นดู นานมากเลยนะนั่น เธอยิ้มอายๆ คุณป้าจะไปกับเราด้วยหรือเปล่าคะ เขายักไหล่ไม่แน่ใจนะจ๊ะ แต่ผมไปกับพวกเพื่อนๆท่านคงไม่อยากไปหรอก เขาพูดชนิดตรงใจป้าของเขา อยากไปซื้อบิกินี่หรือเปล่า สาวๆเขาชอบใส่บิกินี่กัน แค่นี้แก้มของเธอก็แดงแจ๊ด โอ๊ย ไม่ไหวหรอกค่ะ เขาหัวเราะชอบใจเพราะเขาก็คงไม่อยากให้เธอมาโชว์สัดส่วนต่อหน้าใครๆ เพราะเป็นคนหวงของแม้จะรู้ว่าหุ่นของเธอคงไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะหน้าอกหน้าใจที่เขาเคยคิดว่าเธอแบกแตงโมลูกโตเอาไว้จนรู้สึกหนักแทน แต่เขาก็ชอบ เพราะทุกครั้งที่ได้สัมผัสลูบไล้ มันทำให้เขาแทบคลั่ง และเพราะแบบนี้เขาถึงไม่ชอบแชร์ให้ใครเห็น แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพื่อนผู้หญิงของเขาก็ตาม เขาก็ยังหวงการเดินทางในวันนี้สั้นเหลือเกิน ไม่ทันถึงชั่วโมง รถก็มาจอดหน้าบ้านของเธอเสียแล้ว ผมจะพาไปส่งบนห้องนะจ๊ะ เขาบอกอย่างแสนเสียดาย ไพลินชะโงกตัวไปจูบเขา ไม่ต้องหรอกค่ะคุณกลับเถอะ เธอไล้นิ้วชี้บนปากของเขาเพราะรู้ว่าเขาต้องหักห้ามใจเป็นอย่างมาก เธอสบตาเขาก่อนจะขยับ ขึ้นไปจูบเขาอีกทีแรงๆก่อนร่ำลา ราตรีสวัสดิ์นะคะ เขายิ้มอย่างเสียดาย ราตรีสวัสดิ์จ้ะ เขาผงกหัว ประทับตราหอมแก้มนวลอีกหลายฟอดกว่าจะยอมให้ยอดดวงใจห่างไกลจริงๆ อาทิตย์ต่อมาแฟรงค์จึงมารับเธอขึ้นเครื่อง เมื่อไปลงที่สนามบินภูเก็ต ไพลินตื่นตาตื่นใจตลอดทาง จนเขายิ้มอย่างภาคภูมิใจ บรรดาเพื่อนๆของเขามารวมตัวกันตามที่ได้นัดหมาย และดูเหมือนพวกเขาจะมีทีมงานมาด้วย อาจเป็นเพื่อนคนรวยของเขาสักคนที่มีมาพร้อม ทั้งช่างแต่งหน้า ช่างทำผม ช่างกล้อง จัดแสงจัดไฟ และดูเหมือนพวกเธอจะเคยชิน กิฟต์และจอยเพื่อนของแฟรงค์ที่ดูจะสนิทที่สุดพาเธอดื่ม ชวนเธอคุยอย่างสนิทสนม พวกหล่อนชื่นชมผิวพรรณสวยๆของเธอ พาเธอเข้าร่วมวง ช่วยกันแต่งหน้าแต่งตาแปลงโฉมด้วยชุดสวยๆ ชักชวนให้แต่งหน้าทำผมที่พาช่างแต่งหน้ามาด้วยกัน ไพลินที่ไม่ค่อยชินกับการถ่ายรูป ชักจะเริ่มสนุกเมื่อกิฟและจอยต่างชักชวนให้วางท่าสวยๆ อย่างคนมีประสบการณ์ เพื่อการถ่ายภาพ และบางครั้งพวกหล่อนยังพาเธอมาถ่ายรูปคู่กับแฟรงค์เพื่อเก็บบรรยากาศไปพร้อมๆกับวิวสวยๆกลางทะเล เรือลำใหญ่ไม่ค่อยโคลงเคลง ไพลินตื่นตาตื่นใจกับภาพบรรยากาศรอบข้าง และเพื่อนๆของแฟรงค์ที่ต้อนรับขับสู้เธอเป็นอย่างดี ชักชวนให้คนที่ไม่ค่อยชอบแต่งตัวค่อยๆเปลี่ยนชุดสวยๆ เพื่อได้ถ่ายภาพ และเธอก็สนุกจนลืมเวลา รู้ตัวอีกที เธอก็แทบไม่เห็นว่าช่างภาพจะถ่ายภาพใครมากมายนอกจากตัวเธอและแฟรงค์เป็นส่วนมาก จนเธอรู้สึกเกรงอกเกรงใจบรรดาเพื่อนๆของเขา ผมชอบชุดนี้นะ แฟรงค์เอ่ยชมชุดเดรสสีชมพูเปิดไหล่ที่เธอสวมอยู่ มันเปลือยมันเปลือยช่วงเอวเอส ดูเว้า ดูเซ็กซี่ จนเขานึกหมั่นเคี้ยวเสียเต็มประดา เธอเผลอคลอเคลียกับเขา คงเพราะสิงคโปร์สลิงที่กิฟต์ให้เธอลองชิม และเธอก็ชอบรสชาติของมัน มันทำให้เลือดสาวสูบฉีดร้อนขึ้นมานิดๆ พอให้รู้สึกถึงความกล้าและความสนุกที่เธอจะกล้าแตะต้องตัวของเขามาบ้าง แฟรงค์หอมแก้มนวลเบาๆไม่สนใจช่างภาพที่ยังตามถ่ายภาพของเขาและไพลินเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา ก่อนที่เขาจะเหน็บผมที่ดูด้วยได้ ข้างแก้มเพราะลมแรงๆมาหนุบเหน็บหูให้กับเธอด้วยท่าทางอ่อนโยนที่แสนรักใคร่ไพลินหลงรักความอ่อนโยนที่เขามีต่อเธอ มันไม่เหมือนครั้งแรกๆที่เขาเคยแสดงต่อเธอ และเธอก็อยากให้เขาดีต่อเธอเช่นนี้ตลอดไป เธอมีความสุขกับเขา กับเพื่อนๆของเขาที่ยอมรับให้เธอมาเป็นส่วนหนึ่ง โดยไม่คิดรังเกียจ เพราะเธอคือใครก็ไม่รู้ ไม่ได้โดดเด่นในวงสังคม ไม่มีชื่อเสียง แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ยินดีต้อนรับเธอ ราวกับเธอเป็นเหมือนพวกเขา พวกเขาคุยสนุก ร้องเพลงสนุกสนาน มีการเต้นรำ มีการร้องเพลง สุดท้ายเมื่อยามดึก เธอก็ตกอยู่ในอ้อมกอดของเขาเพียงสองคน กับเพลงจังหวะรักสโลว์ ราวกับโลกใบนี้มีแค่เพียงเธอและเขา ไพลิน ไพลินดื่มไวน์ที่เขาให้ชิมไปนิดหน่อย และมันทำให้เธอรู้สึกราวกับตกอยู่ในความฝัน ดวงตาที่ปรือเยิ้ม ไม่ห่างจากใบหน้าคมเข้มที่เธอคุ้นตา สำหรับเธอ แฟรงค์ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ดุ เขามีแต่รอยยิ้ม ไม่รู้เธอคิดไปเองหรือเปล่า ทำไมแสงสีรอบๆถึงได้เปลี่ยนไป ทำไมเสียงเพลงถึงได้เบาลง ไพลินมองไปรอบๆ เมื่อสักครู่มีคนเต้นรำกันอยู่เต็มไปหมด แต่ตอนนี้ทำไมมีเพียงเธอและแฟรงค์อยู่กลางฟลอร์เต้นรำ แล้วทำไมไฟถึงส่องตรงมาที่เธอและเขา แฟรงค์ปล่อยมือจากเธอ เขาถอยห่างออกไป เขาทำหน้าแปลกๆ เหมือนจะดูเครียดๆยังไงก็ไม่รู้ เธอขมวดคิ้ว จ้องมองเขาตาเป๋ง เหมือนไม่เคยเห็นแวบ แวบหนึ่งก็มีแสงแฟลชเข้ามา เธอหันไปมองทางแสงนั่น เห็นเพื่อนๆของเขาทุกคนบนเรือต่างจ้องเป๋งมาที่เธอและเขาเป็นตาเดียว และยังไม่ทันที่เธอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เธอก็เห็นแฟรงค์โรยตัวลงไป คุกเข่าต่อหน้าเธอข้างหนึ่ง เขาหยิบบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเสื้อ เสื้อเชิ้ตที่เขาสวมอยู่ ไพลินจ้องมองวัตถุแวววาวที่เขาถืออยู่บนนิ้วชี้และนิ้วโป้ง มันอยู่ตรงหน้าเธอนี่ มันคือแหวนเพชร เม็ดโตทีเดียว มันเล่นไฟที่กระทบแสง ส่องตาเธอแวววาววิบวับ จนเธอต้องยกมือปิดปาก โอ้ ไม่นะ มีเสียงกรี๊ดเบาๆจากกิฟ และมีเสียงชิก่อนจะมีเสียง พูดสิวะ ไอ้แฟรงค์ พูด และเธอก็ได้แต่งง หัวใจของเธอกำลังเต้นแรง จนกลัวว่าจะมีคนได้ยิน เธอลุ้น ลุ้นระทึก และอยู่ๆเขาก็เอ่ยออกมา แต่งงานกับผมนะ ไพลิน จบแล้วนะคะ ทำนายรักซาตานจอมหื่นตอนที่ ยี่สิบหก ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนในตอนต่อไป แต่ยังฝากเรื่องเดิมเนาะ เรื่องผู้สนับสนุนนะคะ เราจะได้มีรายได้ของตัวเองบ้าง รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ